สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกอีกครั้งนะครับ กับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์และการอัปเดตสินค้าประจำวันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ วันนี้ตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะครับ ทำงานก็อย่าลืมนะครับ ถ้าง่วงก็หากาแฟนะครับ หรือชามาจิบนะครับ แล้วก็หาเวลาเพลิดเพลินกับของสวยๆงามๆเช่นนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับเข้าช่อง YouTube แล้วกดติดตามนะครับ ที่เป็นสีเขียววงๆแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีคำว่าติดตามที่ช่อง YouTube เราก็กดไปเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ พี่ๆพร้อมแล้วใช่ไหมครับ นั้นเราไปแก้ง่วงกันดีกว่าครับ กับของสวยงามตามต้นมาเลยนะครับ สร้อยข้อมือหัวใจตุ้งติ้งงานเก่านะครับตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสองจุดสามสี่ กรัมครับ ตัวตุ้งติ้งหัวใจนะครับ ประดับด้วยพลอยแท้หลากสี หน้ากว้างตุ้งติ้งหัวใจนะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด คูณ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ความยาวสร้อยข้อมือ สิบสี่จุดแปด เซนติเมตรนะครับ ราคาขายส่งต่อนะครับ น่ารักมาก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท กด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ แต่ก่อนกด ซี เอฟ นะครับขอให้พี่ๆนะครับ มั่นใจในความยาวนะครับ ว่าสามารถที่จะใส่ได้พอดีนะครับ ความยาวเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด เซนติเมตรนะครับ ชิ้นงานสวยน่ารักมากๆเลยครับ ตัว สร้อยข้อมือนะครับ เขาจะทำเป็นข้อๆนะครับ เป็นข้อๆแต่ละข้อเนี่ย ก็จะมีตุ้งติ้งนะครับ เป็นหัวใจประดับด้วยพลอยหลากสี น่ารักแล้วก็เป็นงานที่หวานมากๆ ใครใส่ก็สวยครับ สำหรับสร้อยข้อมือแบบนี้นะครับ พี่ๆนะครับที่ชอบงานตุ้งติ้ง ชอบงานพลอยเนี่ย สร้อยข้อมือหัวใจเส้นนี้นะครับ ตอบโจทย์แน่นอนครับ ใส่ได้บ่อยๆนะครับ ใส่เดี่ยวหรือว่าจะใส่คู่นะฮะกับข้อมือพลอยหรือข้อมือเพชรเส้นอื่นเนี่ยดูดีไปหมดเลย งานแบบนี้นะครับเป็นงานเก่าที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตะขอเนี่ยก็หนานะฮะ แล้วก็ไม่กิ่วบางเลย คือเป็นงานที่มีคุณภาพ น้ำหนักดีนะฮะ ตัวล็อกแน่นหนา แล้วก็ตัวสายสร้อยเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ กด ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะครับ แหวนพิรอดนพรัตน์ขั้นเพชรลงยานะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงยาน้ำหนักรวม ห้าจุดเก้าเจ็ด กรัม ประดับด้วยพลอยนพรัตน์ เพชรลูกโลก สิบเก้า เม็ด รวม สามสิบสี่ ตัง หน้ากว้างนะครับ ศูนย์จุดหก เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบเก้า ราคาขายนะครับ หนึ่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก่อนกด ซี เอฟ มานะครับ ขอให้พี่ๆนะครับ มั่นใจในขนาดนิ้วว่าสามารถที่จะใส่แหวนวงนี้ได้พอดีนะครับ เพราะว่าไม่สามารถปรับ เพิ่มหรือลดขนาดได้นะครับ ชิ้นงานสวยครับ จากดีไซน์นะครับ เป็นตัวเรือนพิรอดนะครับ ประดับด้วยพลอยนพรัตน์ สีสวยนะครับ แล้วก็คั่นด้วยเพชรลูกโลกอีกทีหนึ่งตัวเพชรลูกโลกเนี่ยแบบไม่รองซับ วิ่งไฟวิบวับเลย ชิ้นงานสวยแล้วก็ขลับอยู่บนตัวเรือนทองลงยานะครับ งานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แหวนพิรอดนะครับ เราใส่เสริมนะฮะ ป้องกันอันตรายแคล้วคลาด รอดพ้นจากอันตรายต่างๆนะครับ พลอยนพรัตน์นะครับ เรียกโชคลาภแล้วก็สิ่งดีๆต่างๆให้เข้ามาสู่ผู้ที่ครอบครองนะครับ ชิ้นงานสวยแบบนี้สามารถที่จะใส่นะครับ ติดนิ้วได้เลยในชีวิตประจำวัน กดจองกด ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะครับ แหวนลูกปัดตุ้งติ้งทวารวดีนะครับ วงแหวนนะครับจะเป็นทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทองคำที่เกาะลูกปัดทวารวดีนะครับ จะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสองหก กรัมนะครับ ประดับด้วยลูกปัดหินสีทวารวดีนะครับ หลากชนิดหลากสีขนาดประมาณเฉลี่ยที่ ห้าถึงห้าจุดแปด มิลนะครับ ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายส่งต่อนะครับ ถูกมากเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พี่ๆครับวงนี้นะครับ เป็นแหวนวงที่น่ารักจริงๆ ถ้าพี่ๆเป็นคนที่น่ารักนะครับ ชอบงานน่ารักน่ารัก อย่าหยุดความน่ารักไว้ที่ใดที่หนึ่งนะครับ จงมีความน่ารักต่อไป เพราะฉะนั้นกด ซี เอฟ แหวนวงนี้เข้ามาได้เลยครับ ชิ้นงานสวยตัวลูกปัดนะครับ เขาจะทำเป็นพวงอยู่ด้านบน แล้วก็อ่าตุ้งเป็นตุ้งติ้งอะครับ เวลาเราใส่นิ้วเราไปทางไหนลูกปัดก็จะไปทางนั้นนะครับ ดูน่ารักจริงๆ เหมือนช่อดอกไม้นะครับ ดูจริงๆเหมือนช่อดอกไม้ ลูกปัดเนี่ยก็จะ อ่า มีลูกปัดที่หลากชนิดหลากสีนะครับ ไล่เรียงเฉดได้อย่างน่ารัก แล้วก็ลงตัวมากๆ ชิ้นงานสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ใครใส่ก็สวย พูดตรงๆนะคะว่าเป็นแหวนที่น่ารักมากจริงๆ กด ซี เอฟ มาเลย แหวนเพชรรอบวงนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดหกหก กรัม ประดับด้วยเพชรทั้งหมด ยี่สิบสี่ เม็ด รวม เจ็ดสิบสอง ตังค์นะครับ หน้ากว้างแหวนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายนะครับ หนึ่งห หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ก่อนกด ซี เอฟ มานะครับ โปรดมั่นใจในขนาดนิ้วนะครับ ว่าใส่แหวนวงนี้ได้พอดีนะครับ พี่ๆ เพราะไม่สามารถเพิ่มหรือลดขนาดได้นะครับ ชิ้นงานสวยนะครับ ใครใส่ก็สวยสำหรับแหวนเพชรรอบวงนะครับ เพชรที่ประดับเนี่ยตกเม็ดละประมาณ สาม ตังค์นะครับ ขาวแล้วก็วิ่งไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ครับ ตำหนิน้อยนะครับ ส่วนตัวเรือนเนี่ยแน่นหนาแล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ แหวนวงนี้นะครับ พี่ๆสามารถที่จะใส่เดี่ยวก็ได้นะครับ หรือจะใส่ขั้นกับแหวนเพชรหรือแหวนพลอยวงอื่นเนี่ยก็บอกเลยว่าดูเก๋แล้วก็ดูน่ามองมากๆครับ ดูที่ตัวเพชรนะครับ จะเล่นไฟแบบนี้เลย แล้วก็งานฝังเนี่ยเรียบร้อยไม่กระเดิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เล่นไฟแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเรือนด้านข้างเนี่ยก็ไม่บุบบี้นะครับ เป็นแหวนที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์จริงๆ วงนี้ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับ กด ซี เอฟ กดจองมาได้เลยครับ แหวนเพชรดอกไม้นะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดศูนย์แปด กรัมนะครับ ประดับด้วยเพชรทั้งหมด สิบเอ็ด เม็ด รวม เจ็ดสิบสอง ตัง ขนาดเพชรนะครับ ประมาณ สิบสาม ตัง ห้า ตัง แล้วก็ สอง ตังครึ่งโดยประมาณนะครับ หน้ากว้างแหวนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหก คูณ หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทกด ซี เอฟ กดจองมาได้เลยครับ แหวนวงนี้นะครับ ราคาถูกจริงๆครับพี่ ชิ้นงานสวยหวานน่ารักนะคะ บนเรือนดอกไม้ประดับด้วยเพชรเห็นเป็นเม็ด เพชรขาวแล้วก็วิ่งไฟดีข้างในนะครับ สะอาดใช้ได้มีตำหนิน้อยมากๆเลยครับ สำหรับตัวเพชร เดี๋ยวเราไปดูที่ก้นแหวนกันนะครับ เห็นไหมครับว่าสมบูรณ์แล้วก็งานก้นแหวนด้านล่างเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับ ก้านแหวนเนี่ยก็ไม่บุบบี้นะครับ ก้านแหวนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้เลย ส่วนตัวเพชรนะครับ ก็ขาวแล้วก็วิ่งไฟแบบนี้เลยครับ แหวนวงนี้นะครับ ใส่ติดนิ้วใส่ทำงานได้ เรียบหรูดูดีแล้วก็เอ่อเรียกได้ว่าไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็ไม่มากจนเกินไป เป็นแหวนที่เราสามารถที่จะใช้ได้บ่อยๆใช้คุ้มแน่นอนครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ถูกมากๆ ได้เพชรเม็ดใหญ่ กดจอง กด ซี เอฟ มาได้เลยครับ แหวนไหมทองหยดน้ำเกาะทองลายช่อมะกอกนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบจุดสองเจ็ด กรัมครับ ประดับด้วยทับทิมไพลินนะครับ แล้วก็หน้ากว้างแหวนนะครับอยู่ที่ สองจุดหก คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบเอ็ด ราคาขายนะครับ หนึ่ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท กด ซี เอฟ กดจองมาได้เลยนะครับ ใส่เต็มหน้านิ้วสวยเต็มตาครับ ด้านบนนะครับจะเป็นไหมทองนะครับ เจียระไนหยดน้ำเม็ดใหญ่เลย พี่ๆสังเกตที่เส้นไหมนะครับ ทั้งเส้นสีดำแล้วก็เส้นสีทองนะครับ เห็นชัดแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยสำหรับไหมทองเม็ดนี้นะครับ ส่วนตัวเรือนเนี่ยเรามาดูที่ด้านข้างกันนะครับ เขาจะทำเป็นลายช่อมะกอกนะครับ ประดับด้วยทับทิมกับไพลินเจียระไนเม็ดแตงนะครับ ชิ้นงานสวย ก้านแหวนนะครับ ไม่บุบบี้เลย แบบนี้เลยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ลายช่อมะกอกเนี่ยเขาจะเป็นฐานนะครับ แล้วก็เกาะกับตัวไหมทองเนี่ยแน่นหนาสมบูรณ์ ช่อมะกอกนะครับ มีความหมายนะครับ หมายถึงชัยชนะความสำเร็จในด้านต่างๆนะครับ รวมถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ ชิ้นงานสวยดูดีมากๆเลยครับ สำหรับแหวนวงนี้ ต้นได้มาถูกก็ส่งต่อให้พี่ในราคาถูกมากๆเลย พี่ๆจะได้แหวนไหมทองนะครับ ไว้ใส่เต็มหน้านิ้วนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราโชคดีเส้นไหมนะครับ ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น กดจองกด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ แหวนโกเมนแถวนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดศูนย์เจ็ด กรัมครับ ประดับด้วยโกเมนเจียระไนแท่งนะครับ หน้ากว้างแหวนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบ ราคาขายนะครับ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สินค้าราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยเก๋แปลกตาน่ารักจริงๆครับ สำหรับแหวนโกเมนแถววงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ โกเมนเนี่ยเป็นหนึ่งในพลอยสำคัญของพลอยนพรัตน์นะครับ หมายถึงความหมายก็คือช่วยนะครับ ป้องกันพยันอันตรายต่างๆจากการเดินทางนะครับ ชิ้นงานสวยแล้วก็ดูดีแปลกตานะครับ แล้วก็ใส่ติดนิ้วได้เลย ตัวโกเมนเจียระไนแท่งนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็เกาะทองได้ดีครับ ด้านข้างของตัวเรือนก็จะฉลุลายนะครับ สวยงาม ส่วนก้านแหวนนะครับ วงนี้นะครับ ก้านแหวนจะไม่หนานะครับ ก้านแหวนจะค่อนข้างบางนะครับ เน้นที่ตัวเรือนแบบน่ารักน่ารักใส่ง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับว่าโกเมนเล่นไฟนะครับ งานสวยสมบูรณ์กดจองมาเลยครับ ข้อมือจั่นเพชรซีกดอกพิกุลงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ น้ำหนักรวม สิบสามจุดสามสอง กรัม ประดับด้วยเพชรซีกแบบไม่รองซับหน้ากว้างสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ความยาวนะครับ สิบแปดจุดสอง เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อนะครับ สอ หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท กดจองกด ซี เอฟ มาได้เลยครับ เป็นสร้อยข้อมือจั่นเพชรซีกนะครับ งานเก่าที่น่าซื้อจริงๆ ตัวเรือนด้านบนนะครับ เขาจะฉลุลายนะครับ ละเอียดแล้วก็สวยงามประดับด้วยเพชรซีกแบบไม่รองซับเล่นไฟดีครับ ชิ้นงานสวยสมบูรณ์นะครับ ขนาดกำลังดีครับ ใส่ติดข้อมือนะครับ ได้เลยสำหรับสร้อยข้อมือจั่นเพชรซีกนะครับ งานดีๆแบบนี้นะครับ นานๆได้มาที เดี๋ยวจะให้พี่นะครับดูที่ความสมบูรณ์ของสายสร้อยนะครับ พี่ๆเห็นไหมครับว่าสายสร้อยเนี่ยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ตัวตะขอล็อกเนี่ยก็ไม่กิ่วบางจนเกินไปนะครับ ชิ้นงานอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าพร้อมใส่นะครับ สร้อยข้อมือจั่นเพชรซีก ใครใส่ก็สวยใส่กับชุดไทยนะครับ หรือว่าชุดใส่ออกงานเนี่ยก็ดูดีไปหมดเลยครับ งานเก่าแล้วก็งานจั่นเพชรซี่แบบนี้นะครับ รีบกดจองกด ซี เอฟ มาได้เลยน่าซื้อ แหวนเพชรแถวฝังหุ้มนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดสองสอง กรัมครับ ประดับด้วยเพชรทั้งหมด ห้า เม็ด รวม เจ็ดสิบสอง ตังตกเม็ดละ สิบแปด ตังนะครับ สิบห้า ตังแล้วก็ สิบสอง ตังเลยนะครับ หน้ากว้างแหวนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม คูณ หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท สุดคุ้มมากๆครับ สำหรับแหวนแถววงนี้นะครับ เพชรที่ประดับนะครับ เม็ดใหญ่แล้วก็ขาววิ่งไฟนะครับ ข้างในนะครับ ตำหนิน้อยมากๆ โดยรวมสวยแล้วก็เล่นไฟดี ชิ้นงานนะครับ แน่นหนาแข็งแรงนะครับ ก้านทองนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ พี่ๆ ไม่บุบบี้นะครับแหวนแถววงนี้นะครับ ต้นบอกเลยว่าถูกมากๆ ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาซื้อนะครับ แหวนแถวสักวงหนึ่งไว้ใส่ติดนิ้วนะครับ ที่อยากได้เพชรเม็ดใหญ่ๆ แล้วก็วิ่งไฟดีในราคาแบบถูกๆเนี่ย วงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งวงที่ตอบโจทย์ แล้วก็น่าซื้อน่ากด ซี เอฟ เข้ามารัวๆได้เลย แหวนแบบนี้ใครใส่ก็สวย ใส่ได้บ่อยๆ ใส่ทำงานได้ครับกำไลทับทิมพม่าขั้นเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ยี่สิบเอ็ดจุดหกแปด กรัมครับ ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ เผาเก่า พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร สิบหก เม็ด รวม สี่สิบแปด ตัง หน้ากว้างกำไล ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายนะครับ ห้าหมื่ มื่นสองพันเก้าร้อย บาทส่งต่อพร้อมใบเซอร์กันไปเลย เห็นไหมครับว่าใส่กับข้อมือนะครับ ดูดีมากๆขนาดกำลังดีนะครับ ใส่เห็นชัดตัวทับทิมพม่าเผาเก่าหลังเบี้ยนะครับ สีแดงอมชมพูเข้มหวานมากๆ เป็นทับทิมเนื้อแก้วนะครับ สีหวานฉ่ำจริงๆ แล้วก็จะขลับกับตัวเพชรนะครับ เห็นเป็นเม็ด เพชรนะครับ วิ่งไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ติดนวลบ้างเล็กน้อยนะครับ โดยรวมสวยแล้วก็ขลับกับตัวทับทิมได้อย่างลงตัวครับ ชิ้นงานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ดูที่ก้านกำไลกันครับ ก้านกำไลหนานะครับ พี่เป็นงานที่มีคุณภาพจริงๆ ก้านกำไลไม่บุบบี้เลย แล้วก็ตัวล็อกเนี่ยมีเป็นตัวเสียบแล้วก็ตัวหนีบด้านล่างนะครับ อีกชั้นหนึ่งแข็งแรง ดูที่ทับทิมครับ สีหวานๆแบบนี้ เนื้อแก้วแบบนี้นะครับ ฉ่ำมากๆ แล้วก็เพชรที่ประดับนะครับ เล่นไฟดีนะครับ ติดนวลบ้างแต่เล่นไฟแบบนี้เลย กดจองกด ซี เอฟ มาเลย จี้ทับทิมตุ้งติ้งยอดฉัตรงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดเก้าหก กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่าดิบนะครับ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน หน้ากว้างนะครับของจี้เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสอง นะครับ คูณ สามจุดแปด เซนติเมตรนะครับ ราคาขายนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท สุดคุ้มรีบกด ซี เอฟ มาได้เลยครับ ขนาดของจี้นะครับ ก็คือขนาดจะใหญ่กว่าเหรียญสิบเล็กน้อยนะครับ พี่ๆนะครับ โปรดหยิบเหรียญสิบขึ้นมานะครับ แล้วมาเทียบที่หน้าอกขนาดเขาจะใหญ่กว่าเหรียญสิบพอประมาณเล็กน้อยนะครับ ชิ้นงานสวยแล้วก็น่ารักมากๆ น่าสะสมเป็นงานเก่าแท้ๆนะครับ ดูที่เรือนทองคำสีสุกนะครับ แล้วก็ยอดฉัตรหมุนได้นะครับ งามผ่านกาลเวลา เป็นชิ้นงานบ้านเก่าเก็บที่น่าเก็บสะสมอีกชิ้นหนึ่ง ได้จี้อุบะนะครับ งานเก่าตุ้งติ้งที่ใส่กับสร้อยทองลายสวยๆนะครับ เส้นยาวๆเนี่ยบอกเลยว่าสวย แล้วก็น่ามองมากๆ ตัวตุ้งติ้งนะครับ อ่อนหวานพลิ้วไหวงานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ พี่จะสามารถที่จะ adapt นะครับ ใส่กับโชเกอร์ก็ได้นะครับ สำหรับจี้ขนาดนี้นะครับ งานดีๆ น่าสะสมกดจองมาครับ ท้ายคลิปแล้วนะคะ พี่ๆขอบพระคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านที่อยู่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปรวมถึงกด ซี เอฟ กดสั่งซื้อกันเข้ามานะครับ ย้ำอีกทีนะคะ พี่ๆสามารถที่จะกดสั่งซื้อและก็แคปรูปภาพนะครับ แล้วก็ส่งมาทางไลน์โดยการเพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนก็สองวิธีครับ วิธีแรกก็คือการกดมือถือมาสแกน คิว อาร์ Code ด้านซ้ายมือนี้นะครับ และวิธีที่สองก็คือพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ เพิ่มเพื่อนมาเลย ไอ ดี ไลน์ ของทางร้านนะครับ ก็คือ แอท boonpitak แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค นะครับ รวมถึงการโทรเข้ามาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ส สาม แปด ห้า สอง สอง หก ห้า ติดต่อต้นกับนิกนะครับ ทุกชิ้นนะครับเป็นงานเก่านะครับ งานโบราณงานมือสองแท้ๆมีอย่างละชิ้น ถ้าขายแล้วก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้เราอัปเดตกันเวลาเดิม พรุ่งนี้เราพบกันอีกครั้งนะครับ บ๊ายบาย